สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง The Old Man ผู้เฒ่าเล่าบอล วันนี้นะครับจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับความพร้อมก่อนเกมที่เชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ ทีมร่วมกรุงลอนดอนนะฮะ แล้วก็นัดนี้นะครับจะเป็นนัดที่ชี้ชัดว่าทางเชลซีเนี่ยพร้อมที่จะลุ้นแชมป์กับทีมอาร์เซนอลไหมนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปข่าวในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการแสดงความยินดีกับมาร์ค กูกูเรย่านะครับ แบ็กซ้ายชาวสเปนของเราได้รับเลือกจากทางยูฟ่านะครับ ให้ได้รับรางวัล Player of the Match ในเกมที่เราเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ 3-0 นะครับ ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ 2 และในฤดูกาลนี้ของเกมยูฟ่านะครับ ที่กูกูเรย่าได้รับรางวัลนี้ครั้งแรกรับในเกมที่เราชนะเบนฟิก้านะครับ นัดนี้ครั้งที่ 2 รับในเกมที่เราเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าหนูบราซิเลียนนะครับ เอสเตวาวิลเลียนได้รับเลือกจากแฟนบอลให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกมนะครับผม ก็มี 2 รางวัลนะครับ รางวัลแรกเนี่ยยูฟ่าเนี่ยเลือกให้กูกูเรย่าเนี่ยเป็น Player of the Match ส่วนทางแฟนบอลเนี่ยเลือกให้เอสเตวาลนะครับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับผม ทีนี้มาดู Team of the Week นะครับ นัดที่ 5 ของยูฟ่านะครับ ก็แน่นอนครับ ต้องมีพี่ฟูอยู่แล้วเป็นแบ็กซ้ายของ Team of the Week นะครับ นอกเหนือจากมาร์ค กูกูเรย่าแบ็กซ้ายแล้วนะครับ ก็มีดีแคลน ไรซ์นะครับกองกลางของอาร์เซนอลที่เราจะเจอกันในวันอาทิตย์นี้นะครับผม แล้วก็กองหน้าของ Team of the Week เนี่ยก็มีประธานเป้ครับ เอ็มบัปเป้เหมาคนเดียว 4 ประตูนะครับผม แล้วก็อดีตนักเตะของเราโอบาเมยองนะครับของทีมมักเซที่เหมา 2 ประตูให้ทีมชนะนิวคาสเซิลไปได้ 2-1 นะครับผม แล้วก็ร่วมยินดีกับมาโลกุสโตนะครับที่ลงเล่นให้กับเชลซีครบ 100 นัดแล้วนะครับผมอยู่กับเรามา ปีครึ่ง2ปีนะครับ เล่นครบ100นัดก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือน้องเพิ่งอายุ22เอง ยังมีเวลาในการพัฒนาได้อีกเยอะนะครับผมก็ขอให้น้องพัฒนาแล้วก็อยู่เป็นตัวหลักกับเราไปนานๆเลยครับให้เทียบเท่าให้เก่งกว่าฮาคิมี่ให้ได้นะครับผม แล้วก็มีข่าวของมิคาโลมูดิกนะครับถ้าเกิดทุกท่านจำกันได้ น้องโดนแบนจากฟุตบอลเนื่องจาก น้องเนี่ยถูกตรวจพบสารกระตุ้น นะฮะซึ่งเป็นสารต้องห้ามในวงการฟุตบอล นะครับผมทำให้ตอนนี้น้องโดนแบนไปแล้ว1ปีกว่าๆนะครับผมแต่ว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทางคิโลกิลเนี่ยก็รายงานว่าทางมูดิกเนี่ยก็ยังอยู่ในลอนดอนมาโดยตลอดถึงแม้ว่าจะโดนห้ามเข้าสนามซ้อมห้ามยุ่งเกี่ยวกับทางสโมสร แต่ว่าทางมูดิกเองเนี่ยก็ยัง ฟิตร่างกายโดยการใช้เทรนเนอร์ส่วนตัวนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยพร้อมเสมอที่จะมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วก็ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมูดิกเพิ่งไปเข้าเครื่อง จับเท็จนะฮะด้วยความสมัครใจ เพื่อยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความยุ่งเกี่ยวกับการใช้สารกระตุ้น แต่อย่างใด นะครับก็ต้องเอาใจช่วยครับขอให้น้องผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แล้วก็ขอให้ได้กลับมาลงสนามให้เราอีกครั้งหนึ่ง นะครับผม นอกเหนือจากข่าวมูดิกแล้วก็มีข่าวของ กองหลังดาวรุ่งของเรานะฮะ อารอน อัลเซมิโนนะครับนักเตะชาวอาร์เจนตินา ซึ่งตอนนี้ไปยืมตัวอยู่กับดอร์ทมุนด์ที่เยอรมันนะครับแหล่งข่าวของเยอรมันเนี่ยก็รายงานว่าก่อนหน้านี้ทางดอร์ทมุนด์เนี่ยตั้งใจจะเอาอาร์เซมิโนเนี่ยมาเพื่อเป็นตัวสำรอง นะฮะ แต่ว่าระยะหลังเนี่ยน้องพัฒนาฝีมือขึ้นมาก จนสามารถที่จะเบียดเป็นตัวจริงได้แล้ว แล้วก็อาจจะถือเป็นดีลคุ้มค่าที่สุด ของดอร์ทมุนด์เลยก็ว่าได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับที่ตัดสินใจยืมตัวมาจาก ทางเชลซี ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าหลังจากที่ยืมตัวจากดอร์ทมุนด์และกลับมาที่เชลซีในซัมเมอร์หน้าเนี่ยทางอาเซมิโน่เนี่ยจะสามารถโชว์ฝีเท้า ได้ดีขนาดไหนและจะสามารถเบียดตำแหน่งกองหลังของทีมได้หรือไม่ นะครับก็มาเอาใจช่วยกันต่อไป ทีนี้มาดูข่าวของทีมอื่นกันบ้างครับ มาดูข่าวของนิโก้ปาสนะครับจริงๆนิโก้ปาสเนี่ยเคยมีข่าว เชื่อมโยงกับทางเชลซีอยู่นิดๆนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับผม แต่ว่าตอนนี้นิโก้ปาสเนี่ยตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะ นิโก้ปาสได้ตอบตกลงที่จะกลับไปอยู่กับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์หน้าแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะครับอันนี้ถ้าเกิดทุกท่านยังไม่ทราบนะครับก่อนที่นิโก้ปาสเนี่ยย้ายมาอยู่โคโม่เนี่ยน้องเคยเป็นนักเตะ ของมาดริดมาก่อน ก่อนที่โคโม่จะไปซื้อมาแล้วก็ ทางมาดริดเนี่ยได้ใส่ออปชันในการซื้อตัวกลับไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ในครั้งเนี้ยทางมาดริดเนี่ยตัดสินใจที่จะใช้ออปชันนี้ในการที่จะใช้ สิทธิ์ในการซื้อตัวกลับในราคาที่ถูกแสนถูกมากเลย นะฮะแล้วก็ทางนิโคปัสเองก็ตอบตกลงที่จะย้ายกลับไปอยู่กับมาดริดในซัมเมอร์หน้านะฮะ แล้วก็ข่าวของมาดริดอีกข่าวหนึ่งนะฮะ หลังจากที่มีข่าว gossip ในสโมสรเนี่ยว่าทางซาบีอลองโซกับวินิซิอุสจูเนียร์มีข่าวไม่ลงรอยกันไม่กินเส้นกัน นะครับผมเป็นเหตุให้ทางวินิซิอุสเนี่ยไม่ยอมต่อสัญญากับมาดริดแล้วก็พร้อมย้ายออกจากทีมนะครับภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพหลังเกมที่ทาง เรอัลมาดริดนะครับ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นัดที่แล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าทางอลอนโซเนี่ยก็หลังจบเกมเข้าไปแสดงความยินดีเข้าไปกอดเข้าไป แปะมือกับทางวินิซิอุสนะฮะ ก็พร้อมกับให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าตัวเขาเองเนี่ยยินดีกับฟอร์มของวินิซิอุสมากนะครับแล้วก็เสียดายที่วินิซิอุสไม่มีชื่อเป็นผู้ทำสกอร์ในเกมนัดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสยบข่าวลือความบาดหมางไปได้ นะฮะ แล้วก็มีข่าวของแมนยูนะครับทีมเพื่อนรักนะครับ ครั้งนี้นะครับแมนยู ได้กองกลางมาแล้วตามที่ต้องการนะครับ เป็นรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับว่าทางแมนยูนะครับได้ตัวกองกลาง ดาวรุ่ง อายุ 17 ปีชาวโคลัมเบียนะครับชื่อคริสเตียนโอรอสโกจากทีมฟอร์ตาเลซ่านะฮะ ถ้าอาจผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ทาง โอรสโกเนี่ยจะบินมาที่อังกฤษเนี่ยในเร็วๆนี้นะฮะเพื่อมา เซ็นสัญญากับทางแมนยูก็ดีลนี้ถือว่าเป็นดีลอนาคตของแมนยูนะครับก็แสดงความยินดีกับทีมแมนยูด้วยนะฮะที่ คว้าดาวรุ่งไปด้วยราคาที่ถูกแสนถูก 1 ล้านปอนด์ นะครับ จากข่าวทีมแมนยูมาถึงข่าวของทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับ สาวกหงแดงทุกคนนะฮะเนื่องจากว่าเรอัลมาดริดยกเลิกความสนใจที่จะดึงตัวอิบราฮิมาโกนาเต้แล้ว นะฮะ เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยโกนาเต้เนี่ยสัญญาจะหมดลงในซัมเมอร์นี้แล้วก็มีข่าวว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะดึงตัวโกนาเต้ไปแบบฟรีๆนะครับแต่ว่าเนื่องจากฟอร์มที่ เข้าตาของโกนาเต้ ทำให้ตอนนี้เรอัลมาดริด ประกาศเลยครับว่าเขาไม่สนใจแล้ว ไม่ต้องการดึงโกนาเต้มาร่วมทีมอีกแล้วนะฮะ ทำให้โกนาเต้เนี่ยต้องกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจากับลิเวอร์พูลอีกทีนึง เรื่องสัญญาว่า จะขยายสัญญาไปเท่าไหร่แล้วจะรับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ และอนาคตจะเป็นยังไง ก็แฟนลิเวอร์พูลก็ ลองลุ้นดูนะครับว่าจะ ให้เขาอยู่ต่อไหมหรือว่าอยากให้เขาย้ายนะครับผม ข่าวลิเวอร์พูลอีกข่าวนึงนะครับเป็นข่าวของผู้จัดการทีมนะครับอาร์เนอร์สล็อตนะฮะ สล็อตเนี่ย ทางบอร์ดเนี่ยให้โอกาส อีก2นัดอันนี้เป็นข่าววงในจากทีมมานะครับ ให้โอกาสอีก2นัดก็คือนัดแรกวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ที่จะไป เยือนเวสต์แฮมแล้วก็อีกนัดหนึ่งนัดวันที่4ที่จะเปิดบ้านพบกับซันเดอร์แลนด์ ซึ่ง2นัด นี้จะเป็นตัวตัดสินอนาคตของสล็อต นะครับเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยผลงานเนี่ย ผิดความคาดหมายไปเยอะมาก นะครับผม ทำให้ทั้งแฟนบอลเองทั้งบอร์ดเองก็ไม่ค่อยพอใจกับผลงานณปัจจุบันนี้สักเท่าไหร่ จริงๆถามว่า จัดตัวดีไหมแผนการเล่นดีไหมโดยส่วนตัวที่ผมดูอ่ะผมก็ว่าโอเคนะครับแต่ว่าที่ผลการแข่งขันเนี่ยไม่เป็นตามที่ต้องการเนี่ยน่าจะเป็นที่ตัวนักเตะมากกว่า เหมือนนักเตะขาดไอเดียนักเตะหมดไฟอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ ทางแฟนบอลลิเวอร์พูลคิดว่าไงครับคิดว่าอยากจะให้ พี่โหน่งอยู่ต่อไหมหรือว่าอยากจะลองเปลี่ยนผู้จัดการทีมดู นะครับก็ต้องรอลุ้นดูครับว่า2นัดนี้จะเป็นยังไง อันนี้ทางสล็อตก็ให้สัมภาษณ์ว่า มันก็เป็นเรื่องยากครับที่ผลการแข่งขันเนี่ยไม่เป็นดังใจของเราแต่ว่าเราทุกคนในทีมเองก็ต้องการที่จะชนะ ก็ต้องรอดูในอนาคตว่าจะเป็นยังไง นะครับผม ทีนี้มาดูใน ทีมของเราบ้างนะครับนัดต่อไปเชลซีนะครับจะเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ รับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ ในวันอาทิตย์นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่ง ก่อนเกมนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยเชลซีชนะ4เสมอ1นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะบาร์ซ่ามาได้ 3-0 ส่วนอาร์เซนอลก็ไม่น้อยหน้าครับ5นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1นัดล่าสุด ก็เปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นไปได้ 3-1 นะครับ อันดับในตารางตอนนี้ ผ่านไป12นัดนะครับ อาร์เซนอลมี29แต้ม เชลซีมี23แต้มเป็นอันดับ2มีคะแนนห่างกันอยู่6คะแนนถ้าหากนัดนี้เชลซีชนะ จะขยับเข้าไป เป็น3แต้มนะครับถ้าเสมอก็อยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าแพ้ก็ ไม่ต้องลุ้นแชมป์แล้วครับเพราะว่าห่างกัน9คะแนนเนี่ยก็ถือว่าเยอะ เยอะมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในสถิติ head to head นะครับ เชลซีและอาร์เซนอลเนี่ยเจอกันทั้งหมด 50 ครั้ง เป็นเชลซีชนะไปได้ 21 เสมอ 10 แล้วก็แพ้ 19 นะครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดเนี่ย เชลซีเอาชนะไม่ได้เลยนะครับ เป็นเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 หลังๆมาเนี่ยทางเชลซีค่อนข้างที่จะแพ้ทางอาร์เซนอลครับ เอาชนะไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ปี 2023-2024 เนี่ย เชลซีเคยแพ้อาร์เซนอลถึง 5-0 นะครับ นัดที่เราเคยเอาชนะอาร์เซนอลล่าสุดเป็นเกมกระชับมิตร ปี 2021 นะครับ เชลซีเอาชนะไปได้ 2-1 นะครับ ถ้าเกิดนับนัดที่เป็นทางการนะครับ ต้องย้อนกลับไปนู่นเลยฮะ ปี 2019 เชลซีเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 2-1 นะครับ ต้องมาดูว่า นัดเนี้ยผลสกอร์จะออกเป็นยังไง นะฮะ ทีนี้เรามาดูคาดการณ์ตัวผู้เล่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนถึงคาดการณ์ตัวผู้เล่นเนี่ยมีข่าวดี โคพาเมอร์นะครับ ฟิตแล้วนะครับ มาริสกายืนยันว่าโคพาเมอร์เนี่ยฟิตพร้อมที่จะลงเล่น พบกับอาร์เซนอลแล้วไม่ว่าในฐานะตัวจริงหรือในฐานะตัวสำรอง ทีนี้ต้องมาดูว่าการจัดตัวเนี่ยจะ มีโคพาเมอร์ ในสนามไหม นะครับ แล้วก็ข่าวดีอีกข่าวนึง ถ้าเกิดทุกท่านจำกันได้นะครับดาริโอ เอสุโกนะครับ กองกลางตัวรับดาวรุ่ง กลับลงมาซ้อมแล้ว นะครับ หลังจากที่เจ็บไปนานตั้งแต่ต้นฤดูกาล แต่ว่ายังไงทั้งเนี้ยก็ยังไม่น่าจะมีชื่อครับ เพราะว่าน้องเจ็บไปนาน น่าจะต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย 3-4 นัด เพื่อเรียกความฟิตให้พร้อมลงเล่นนะครับผม ทีนี้เรามาดู คาดการณ์ผู้เล่นนะครับ ว่า ตัวนี้นะครับเป็นคาดการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ว่าทางทีมเนี่ยจะจัดใครมาลงบ้างนะฮะ ผู้รักษาประตูเนี่ย เป็นโรเบิร์ตซานเชสอันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับแบ็กซ้ายเป็นมาร์คกูกูเรย่าคู่เซนเตอร์เนี่ยผม คาดว่าน่าจะเป็นบาเดชิลคู่กับชโลบา แล้วก็แบ็กขวาเป็นกัปตันทีม ลิเจมนะครับ สาเหตุที่ผมคาดว่าจะเป็นบาเดชิล เนื่องจากว่าโฟฟาน่าเนี่ยตั้งแต่หายเจ็บมายังไม่เคยได้ลงเล่น2นัดติดต่อกันเลย อันนี้ต้องยอมรับว่าจริงๆว่าโฟฟาน่าเนี่ยเล่นดีครับ ตั้งแต่ โฟฟาน่ากลับมาลงสนามเนี่ยทางทีมเชลซีมีความเสถียรเรื่องเกมรับมากขึ้น แต่ว่าด้วยสภาพความฟิตเนี่ยก็นัดนี้น่าจะได้พักก่อน นะครับผม แล้วก็คู่กองกลาง ก็ยังคงเป็นมอยเซสไกเซโดเล่นคู่กับเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ แล้วก็3ตัวรุก ผมคาดว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นกานาโชนะครับ กลางรุกเป็นจอเปโด แล้วก็ฝั่งขวาเป็นเปโดเนโต นะครับ สาเหตุที่ผมคิดว่าเอสเตวาลไม่น่าจะได้ลงเป็นตัวจริง เนื่องจากว่า เหตุผลคล้ายๆกับโฟฟาน่าเลยครับ ตั้งแต่ น้องย้ายมาอยู่เชลซีเนี่ยทางมาเลสกาเนี่ยยังไม่เคยให้เอสเตวาลเนี่ย สตาร์ทเป็นตัวจริง2นัดติดต่อกันเลย นะครับเพราะว่าน้องยังเด็ก แล้วก็ต้องการที่จะให้ร่างกายที่สมบูรณ์จริงๆก่อนถึงจะลงนะครับแต่ถามว่า เกมเนี้ย มีโอกาสลงไหม ทั้งเอสเตวาลทั้งโคพาเมอร์เนี่ยผมเชื่อว่า ช่วงครึ่งหลังหรืออาจจะเป็นช่วงท้ายเกมเนี่ยน่าจะได้ลงสนามแน่นอนทั้ง2คนนะครับผมส่วนกองหน้าเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลียมดีแลปนะครับเพราะว่า ต้องใช้ความใหญ่ความหนาของดีแลปเนี่ยมาชนกับคู่เซนเตอร์ ของอาร์เซนอลแล้วก็มาช่วยเรื่องของเกมรับลูก set piece ด้วยนะครับ ทีนี้คาดการสกอร์นะครับ หลังๆมาอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วว่าเราค่อนข้างจะแพ้ทาง อาร์เซนอลพอสมควร แต่ก็เหมือนเดิมครับ นัดเนี้ยในบ้านเรา ผมว่า ผมขอทำนายแบบนัดที่เจอบาร์ซ่าเลยแล้วกันเนาะ ออกได้3หน้าครับทั้งเสมอทั้ง ชนะแล้วก็แพ้ แต่ว่าถ้าเกิดมีผลแพ้ชนะก็น่าจะไม่เกิน1ลูก นะฮะ ผม ชนะไป ผมว่าชนะ ได้ครับเพราะว่าถ้าด้วยความพร้อมอะ เชลซีมีความพร้อมมากกว่าแล้วก็ได้พักมากกว่าแข่งในบ้านด้วย นะฮะส่วนอาร์เซนอลเนี่ย มีปัญหาเรื่องตัวเจ็บ นะครับ กาเบรียลก็เจ็บนะครับ น่าจะ กองหลังของอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะไม่แข็งแกร่งเท่าช่วงต้นฤดูกาล นะครับ ก็จังหวะเนี้ย น่าจะสามารถเอาชนะได้ นะครับผมก็ผมทายว่าน่าจะชนะได้ 2-1 นะครับ ไม่งั้นก็ 1-0 ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ สัมภาษณ์ของมาเลสกานะครับนักข่าวถามว่าณขณะนี้ ก่อนแข่งเนี่ยเชลซีตามหลังอาร์เซนอลอยู่6แต้มแล้วเป็นอันดับ2เนี่ย เชลซีพร้อมหรือยังที่จะเป็น ผู้ท้าชิง มาเลสกาก็ตอบว่าณตอนนี้ เรา พร้อมและ พร้อมที่จะเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ พรีเมียร์ลีกแล้วในปีนี้นะครับเนื่องจากว่านักเตะ อยู่ด้วยกันมานาน 16 17 18 เดือนเนี่ยมีความเข้าใจกันมากขึ้นมีการเข้าขากันมากขึ้น แต่ว่าถ้าจะให้ลุ้นแชมป์จริงๆเนี่ยต้องไปดูว่าในเดือนมีนาเดือนเมษาเนี่ยเราเองเนี่ยยังอยู่ในลำดับ นี้ไหมนะฮะแต่ถามว่านัดนี้พร้อมหรือยัง ก็บอกเลยว่าเราพร้อมแล้ว นะครับผม โอเคครับผมก็จบการสรุปข่าวแล้วก็จบการคุยคาดการณ์ตัวผู้เล่นนะครับ ทีนี้ วันพรุ่งนี้นะครับทางเชลซีนะครับเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งเราก็มาเจอกันอีกทีนึงหลังเกมนะครับช่วงนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรจะฟังไม่มีอะไรจะดูก็สามารถมา ฟังเพลงของช่อง The Old Man ได้นะครับผม ก็ ฟังเพลงไปจิบน้ำเก๊กฮวยมีฟองไป ก็ ชิวๆคลายเครียดได้นะครับผม สุดท้ายนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ